ไม่อยากเอาผัวมาเลยเดี๋ยวมันรั่วไม่อยากเอาผัวมาเลยนางเพื่อนก็เย้ยนางเพื่อนก็เย้ยพาผัวมา ใช่จะอยากเอามา
ก็เหมือนพูดเหมือนโอ้โหเหมือนกับว่าเรานี่ต้องหาต้องการเพื่อนมากๆเอาซะเลยคอมเมนต์แบบเหมือนเราในหนแบบอะไรนะ หนหวยเขาเอิ้นหยังก็เรียกร้องหาความรักขาดความอบอุ่นซะงั้นเออมันบ่แม่นดอก
ก็ก็แค่ว่าเราออกมาเพื่อ
อืม ข่อยนะเด้อ
ความเป็นธรรมซื่อ
ข่อยบ่มีหมู่ ถ้าข่อยมีเงินนะข่อยมีความสุขมากกว่ามีหมู่อีก
<laughs>
<laughs> อันนี้ข่อยเว้าเรื่องจริงเด้พี่น้องค่ะผู้ใดบ่ว่าเห็นเงินสำคัญนี่เป็นไปบ่ได้บ่เชื่อเงินคือพระเจ้า
เออ อืม
เงินเท่านั้นที่ทำให้เราอยู่รอด ในในในปัจจุบันนี้ เออ มีเงินก็มีความสุขเออ นั่นแหละคือความสุขที่แท้จริงข้อยสิบอกให้
ข้อยก็อยากมาอยู่บ้านนี่เพราะหยังหนึ่ง ข้อยมีหมู่มีพวก มีพี่มีน้อง ข้อยอยู่ไทยข้อยมีไผมีแต่ผัวกับลูก บ่มีเงินบ่มีรถบ่มีเฮือนแต่มันกะ เออ นี่คือเอื้อนี่คือน้องกู นี่คือแม่กู นี่คืออ้ายกู เออ สายเลือดกูอยู่เคียงข้างกูว่าซั่นซะ อยู่พุ่นมีไผอยู่เคียงข้างมีแต่ผัว เออ กับลูก เอาเป็นว่าเฮาก็ยังอยากอยู่เมืองลาว ยังอยากเล่นยังอยาก นั่งกับหมู่กับพวกอยู่ว่าซั่นซะ
ถ้าข่อยมีเงินนะข่อยมีความสุขมากกว่ามีหมู่อีก <laughs> อันนี้ข่อยเว้าเรื่องจริงเด้พี่น้องค่ะ
Wow.